อ๋อ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มาตามติดตามต่อ คือแม่นคักแม่นแน่แต่พ่อ 51 แม่รัฐบาลไทยเฮานั่นน่ะ
ตัวระวัง
ตัวระวังนั่นน่ะ มีผู้โชคผู้หมานหลายบ่พ่อทางพุ้นน่ะ
งวดหลายอยู่ตัวล่ะ เพิ่นบ่มาเอานำเฮาดอก มีคนถืกหลายอยู่
ครับ ลูกหลานในบ้านนั่นล่ะติ
ลูกหลานในบ้านนี่ล่ะ ลางคนเขาไปเบิ่ง เขาก็ว่าเลขออกนำ ซื้อบักโมบักหยัง เลขออกนำบักโมบักหยังเขาถืกว่าซั่นเขาว่า
ครับผม
เอาเริ่มเลยเนาะ
ครับผม
รัฐบาลไทย
ครับผม
เด่น 6 กับ 3
เด่น 6 เด่น 3
จับคู่สามตัว
เอาละ มณีเขียน
เด่นตัวใดก็พ่อ
6 กับ 3
เด่น
เด่น 6 เด่น 3
6 กับ 3 จับคู่
จับคู่สามตัว
สามตัว
368
368
362
362 มีจักคู่พ่อ
เอาเลขฝันใส่นำแน่
ฝันค่ะ
เลขฝันตัวนั้นละ
139 นะบ่พ่อ
จ้า จ้า
จ้า
ห้ามว่าออกลาว ห้ามไปออกพุ้น
139
สองตัว
สองตัว
63
63
67
67
64
64
39
39
32
32
31
31
ตัวใดอีกพ่อ
41
41
65
65
69
69
ตัวระวัง 42
ตัวระวัง ตัวสำคัญ 42
จ้า
ค่ะ
ตัวเน้น
ตัวเน้น
ตัวเน้นเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
ครับ
39
39
31
31
63
63
เท่านั้นละ
ค่ะ สามตัวพ่อ
จ้า
สาม
ทวนดู
พ่อ สามตัวเน้นตัวใดครับ
สามตัวนี่ ก็มัก 368 ว่ะ
368
จ้า
จ้า
ความเด่น 3 กับ 6 ไอ้ 6 กับ 3 นะ เดี๋ยวเอา 368
ครับ
ค่ะ อ่ะ ทวนให้พ่อเล่าหน่อย
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย คุณพ่อสวัสดิ์ ชัยภูมิ งวดที่ผ่านมานั่น 51 ตรงๆ นะครับ เลขตัวระวังนะครับ บัดนี้งวดวันที่ 17 รัฐบาลไทยงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ เด่นไปที่ 6 กับ 3 ถูกต้องไหมพ่อ
ใช่
ครับ จับคู่สามตัว 368 362 139 139 นี่พิเศษจักหน่อย เพราะเป็นเลขฝัน แม่นบ่พ่อ
จ้า
นะครับ ในส่วนสองตัวนะครับ มี 63 67 64 39 32 31 41 65 69 ตัวระวัง ตัวระวังนี่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ตัวระวังนี่ ตัวระวังนี่ 42 42 นี่มาจังใดนี่พ่อ
ก็เอาตัวเก่าตั้ง
ครับ
51 บ่
ครับผม
บวกหลักหน่วยเป็น 2
ครับ
ลบ 5 เหลือ 4
ครับ
มันก็เข้าในสูตรนี้ มันจะพอบอก 42 เพียงนะ บ่เอาเลยนะ 42 42 มาเป็นตัวระวัง
พี่น้องฟังเด้อ เอาไปเฮ็ดนำอีพ่อ
ได้สูตรนำคุณพ่ออยู่เด้อนั่นน่ะ ผู้ฟังเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง
เอาไปแนมเบิ่งเด้อ
เอาไปแนมเบิ่ง
นะครับ เข้าใจเพิ่นน่ะ ฟังจังซี่เพิ่นรู้เรื่องเลย เข้าใจเลย ค่ะ มั่นใจพ่อ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
อ่ะ พอดี พอดีนี่ล่ะ 70 80
70 80 ค่ะ
70 80
จ้ะ เอา เดินดีมาตลอด งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าตัวระวังของคุณพ่อเข้า
สำคัญนี่เนาะ ถ้ามันคุณพ่อเด่นให้ตัวเดียวเม็ดเดียวนี่ จะมันสิคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้ เปรี้ยงป้าง
เปรี้ยง
ให้มันเข้างวดนี้ก่อน
คันเข้างวดนี้นี่สิเด่นให้เลย
ให้ตัวเดียวเลย
เด่นให้ตัวเดียวเลย เลยว่าซั่น
ถ้ามันเข้างวดนี้
ครับ โอ้ย
อันนี้มันเอาสูตร สามสูตร เอาที่ตัวมันเด่นใส่กันมาเนี่ย
ครับ
จับสามตัวซะละใส่กันมาเนี่ย ไว้ใส่ท้าย ไว้ใส่หัวอยู่เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็คือจังพ่อเว้านั่นละ ตัวระวังนะ
ครับ
มันเคยเป็น แต่ว่าระวังมันที่ตีลังกาเนี่ยล่ะ
<laughs> ตีลังกามันสิเป็นหยัง 24 บ่
เออ
<laughs>
ว่าแต่มันเข้าเนาะ
ครับ
โชคดีเด้อทุกผู้ทุกคน
ค่ะ เอา
ขอโทษ ขออภัยที่ผ่านมาบ่ถืกจ้า
อวยพรให้เอฟซีเนี่ยพ่อ
เออ พากันโชคดีเด้อ งวดเลขตำรางวดที่แล้วมันบ่ถืกกะขอโทษหลายๆ
ครับ
ก็เอางวดที่มันถืกเนาะ มาว่ากันต่อ
ค่ะ
ครับ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา
จ้า จ้า
บ่มี
ก็อยากให้เอฟซีทั้งหลายทั้งปวงนั่นละถืก มีเงินใช้ได้สอย ไปวันๆ ไป
ครับ
ทุกมื้อนี้ชีวิตคนมันมีค่าเด้ เฮ้
ครับ
วันเวลามันก็ผ่านไปวันๆ วันๆ ไป ผ่านไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าเฮาสิสิ้นชีวิตลงไปพุ้นละจั่งสิจบ
ค่ะ
แล้วให้เพิ่นโชคดีเด้อทุกคน ครับ ทุกคนเด้อ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อค่ะ
ครับผม เอา ในส่วนของคุณพ่อนะครับ พ่อบ่ทันว่างก็ได้นะครับ ในส่วนของคุณพ่อเพิ่นก็อวยพรมาให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องก็ยกมือเอาโลดเด้อ เอฟซีทุกท่านนะครับ ให้มีโชคมีหมานนะครับ คุณพ่อเราบ่ธรรมดานะครับผม ให้โชคให้ลาภเฮามาอยู่โดยตลอดนะครับ หาเข้าหาหลุดเป็นของธรรมดานะครับ พี่น้อง การลงทุนก็ให้ระมัดระวังนะครับ อย่าไปทุ่มไปเทอิหยังให้มากมายนะครับ เล่นพอแก้เหงาแก้เซ็ง ฝันดีดวงดี จั่งลงทุนจั่งเน้นจั่งหนักเอานะครับ เอานี่คุณพ่อเราก็ให้มาเพียงเป็นแนวทางเท่านั้น ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาด้วยตนเองนะครับ อย่าไปทุ่มไปเทหยังมากมายนะครับ แก้เหงาแก้เซ็ง พอได้ค่าปลาทูค่าน้ำปูน้ำปลาไปนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนพี่ต้อนน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ กราบขอบพระคุณคุณพ่อหลายๆ ครับผม
ครับ
ครับ แล้วก็เอฟซีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ